Tackar
Det där är nog bra val.
<laughs> Ingen fara. <laughs> Ingen fara. <laughs> หอมหอมอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ ว้าว นี่ของน้องโอนะคะ น้องโอนะคะอ่ะน้องโอยกโชว์นะคะ แซ่บๆนะคะแซ่บๆเอิ้นอย่างวะเนื้อน้ำตกบ่
อันติโค
<laughs> เนื้อน้ำตกบ้านเรา <laughs> โอ้ใช่ไหมโอค่ะ
กินเลย
เฟดิก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอาอีกแล้วจ้า กินพาสต้า ร้านเดิมร้านหมูนั่นล่ะ ร้านหมูยายไพ่
ได้ยอดวิวแล้วนะ
อืมไม่ตังแล้ว อืมแซ่บๆอืมใส่พริกเผ็ดแซ่บ
ใส่พริกเผ็ดอยู่
ก็สั่งให้ยายไพเอาพริกลงมาไง
อืม ก็มีสีใส่ให้น้ำจ้ะใส่เปลือก
เขาใส่น้ำมาไว้แกะนี่ แกะนี่เจ้า
ก็หนีบแล้ว
หนีบแล้วแต่เขาเอาช้อนมาให้แกะไง
นี่ไงช้อนอยู่นี่
ยายน้ำหวานก็จะถามยายน้ำหวานก็จะถามหา พาไปกินไปเลยในก็เบื่อส้มตำ
แม่
Var är nöjd?
ฮะ
Var är nöjd?
Jag vet inte. Idag vi inte på någon. De har betalat själv.
Ja, ja, ja. Jag tänkte hon kan ju mamma, Tim. Varför ska du betala för henne?
Varför ska du betala för henne?
ชิมเนื้อค่ะ
คุณแน่บอนบอน
บอบอกกินอ่ะ
Jag pratade med Tim och jag vet.
เออเพราะแล้วมันตัด
Inte tänka på jobbet, på bara festen.
ไม่
Har hamnat lite snett från början. Alltså hon skulle inte behöva vara där hon är emellanåt.
ชิมเนื้อเนื้อเนื้อมันนุ่ม
ยำไม่ยังเนื้อบอก
เออของตรงนี้เนาะ
เผ็ด
Det är bara, det är bara som Timo säger, papp, pappan bara,
ตัวน้อยแต่ว่าเต็มฝาเลยนะ
Jag fick åka och hämta henne en jävla lördag, hon var helt nerrökt.
คุณพูดคุณพูด
จานนี้เท่าไหร่
ข้าวมา
สามร้อยกว่า
คุณพูดคุณพูดพูดที่รสชาติ
Det var bra, det var
อินแต่ว่า
มันแพงดื่ม
เออใช่
เพราะว่าคนมากินมันไม่แพงนะก็ normal
Hon är
แต่นี่มันแดกดื่มเยอะแก้วละสองร้อยสองร้อย
Röka marijuana eller allt det där, det tror jag säkert.
มันมันก็แบบ
Men det är fortfarande ungdom.
มัน โอเคนะอย่างนี้อาหารมันก็ไม่ได้แพงแต่ดื่มมันแพง
Det är inte alla som ska prova det där. Det
หาไม่ได้หรอกราคาเนี่ย
อาหารไม่แพงนะแต่ดื่มทุกร้านนั่นแหละ
Det har ju gått snett från början.
ไม่ใช่ว่าแต่ร้านนี้นะ
Men han är ju
ทุกร้านดื่มมันจะแพง
Timo säger ju också bara jävla unge, vad fan, vad ska jag göra?
แซ่บบอ
อร่อย
แซ่บบอ
Får hämta den ibland.
ก็ได้แกะก็แกะบอกต่าง
Någonstans.
เขาหนีบมาให้แล้ว
ฮะ
เขาหนีบมา
ฮะ
กินน้ำมือเลยจ้ะ
แต่ก็จะมีกินได้ต้องแบบเปลี่ยนบรรยากาศมา
อร่อยไปนี้ก่อนจ้ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปไหน ติดตามชม พามากิน เกิดมากิน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ